นี่ <laughs> สะเทือนจอ อุ๊ย <laughs> กระเด็น เล่นสไลเดอร์ค่ะทุกคนโตอุ๊ย <laughs> หล่นไปแล้วนะคะ กำไลกำลังคิดเมนูอาหารเย็นนี้อยู่นะคะทุกคน รู้สึกอยากกินต้มยำไก่ แต่ไม่ใช่ไก่บ้านนะ <laughs> อยากกินต้มยำไก่ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาเด็ดใบมะขามอ่อนมาใส่ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนรสชาติด้วยการใส่ใบกะเพรา ใบมะขามมีแล้ว ใบกะเพราบ้านเราก็มีไม่ต้องซื้อ แต่สิ่งที่ต้องซื้อก็คือมะเขือเทศ ทีนี้มะเขือเทศสีดำไม่มี ก็จัดมะเขือเทศลูกใหญ่ๆไปแทนก่อนก็แล้วกัน อยากได้ รสอร่อยของมะเขือเทศ แล้วก็วิตามินซี รวมถึงคอลลาเจน <laughs> ขีดละสิบห้าบาท อุ้ย <laughs> หันมาดูทางนี้ อันนี้ขีดละห้าบาท เอาขีดละห้าบาทดีกว่าไก่เตรียมพร้อมจ้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมแดงนะคะ ใบกะเพราใบมะขามอ่อนจ้า สีสวยไหมคะทุกคน เครื่องต้มยำของกำไลค่ะ ตามด้วยไก่นะคะ อุ้ย <laughs> กำลังสุกได้ที่ค่ะ ในตู้เย็นมีเห็ดเข็มทองนะคะ จัดไป ใส่ไปด้วย ตอนนี้รสชาติต้มยำไก่อร่อยมากเลยนะคะ ได้รสเปรี้ยวจากมะขามเปียกพอละไม่ต้องใส่มะนาวเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือใบกะเพรากับใบมะขามอ่อนค่ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวแบ่งนะคะ ของคุณยายแดงไม่ใส่พริกค่ะ ของน้องแก้วตากับกำไลใส่พริก ได้แล้วค่ะ ต้มยำไก่ใส่ใบมะขามอ่อนใส่ใบกะเพราหอมๆค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ไง น่าทานไหมคะ?